สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สร้างแนวเพื่อไทย ก้าวไกล มั่น ประจันกับประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตร ไม่ว่าชื่อของนายเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อนำมาวางเรียงกัน เคียงชื่อกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ก่อให้เกิดการเปรียบเทียบ สร้างความแตกต่างให้ปรากฏเป็นอย่างสูง ยิ่งเมื่อนำองค์ประกอบจากชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูล แห่งพรรคภูมิใจไทย ชื่อของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ แห่งพรรคประชาธิปัตย์มาเสริมเติม ยิ่งสร้างความแตกต่างอย่างสูง เป็นความแตกต่างที่แทบมิได้อยู่เหนือจินตนาการ เพราะความรับรู้ของประชาชนนับแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 มีความแจ่มชัด พลันที่มีการโยงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์และความต่อเนื่องเชิงอุดมการณ์ระหว่างรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 กับรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 เข้าด้วยกันยิ่งเจ็บปวด เป็นความเจ็บปวดเมื่อเห็นการทำร้ายทางการเมืองจากคุณทักษิณชินวัตรถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ การผนึกตัวระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจำเป็น ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเมื่อประสานกับยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลจากการมองผ่านนางสาวแพทองธารชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสิน พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีความสำคัญ เนื่องจากทั้งหมดนี้คือยุทธศาสตร์แห่งความหวังในการพลิกฟื้นประเทศไทยใหม่ ประเทศไทยที่ก้าวหน้า ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอันทำให้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลทรงความหมายเพราะไม่เพียงแต่เป็นความหวังหากแต่ยังมิได้อย่าขาดจากอดีต ตรงกันข้ามเป็นอดีตแห่งความสำเร็จที่พรรคไทยรักไทยเคยลงมือทำมาแล้ว อย่างที่เรียกว่าประชาธิปไตยกินได้ ขณะเดียวกันก็สรุปบทเรียนจากที่เคยละเลยบางส่วนเอาไว้ด้วย นั่นก็คือการรุกไปข้างหน้าด้วยการปรับและยกเครื่องด้วยการปฏิรูปและปรับโครงสร้างประเทศมิให้ย้อนสู่วงจรอุบาท มีความจำเป็นในการผนึกตัวรวมพลังในเชิงความคิดระหว่างแนวทางของพรรคเพื่อไทยและแนวทางของพรรคก้าวไกลอย่างสร้างสรรค์และบนพื้นฐานแห่งความเป็นประชาธิปไตย พลังหนึ่งรุกเพื่อเอาชนะ พลังหนึ่งรุกเพื่อการเปลี่ยนแปลง ในที่สุดแล้วก็คือการสร้างนฤมิตกรรมใหม่ในทางการเคลื่อนไหวในการประสานความคิดและการเมืองเข้าด้วยกัน เป็นก้าวแรกที่จะกำราบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงได้ ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณจวกรัฐบาลชดเชยเหยื่อสังหารหมู่หนองบัวลำพู 200,000 แต่เรือจีนล่มให้คนละ1 ล้าน 11 ตุลาคม 2565 คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พูดคุยในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ปราบยาบ้า คุมอาวุธปืน คืนความสุขที่แท้จริงให้กับคนไทย ช่วงหนึ่งของการพูดคุย คุณทักษิณได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลได้เชิญชวนให้ประชาชน ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสีย และได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยคุณทักษิณกล่าวว่า อีกเรื่องที่ตนเศร้าคือการที่รัฐบาลเปิดรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเด็กที่จังหวัดหนองบัวลำพู คุณเชื่อไหมตอนที่เรือนักท่องเที่ยวจีนล่มที่จังหวัดภูเก็ตเราชดเชยให้คนตายคนละ1 ล้านบาท แต่วันนี้ให้ญาติเหยื่อรายละ 200,000 บาท มันน่าเกลียด ถ้าสมมุติว่าคุณประยุทธ์คิดว่าควรจะให้ครอบครัวเหยื่อ1 ล้านบาทก็ให้1 ล้านไป อีก 800,000 บาทเอง คูณด้วย 37 มันก็ปาเข้าไป 28-29 ล้านบาท เทียบกับการที่ไปกู้มา1 ล้านล้านแล้ว กู้มาแล้วเอาไปทำอะไร คือความไม่มีประสิทธิภาพมันเยอะเกินไปรัฐบาลนี้ ความคืบหน้าล่าสุด เอาแล้วปูตินตอบรับ ร่วมถกเอเปก ฝ่ายมั่นคงจับตาผู้ก่อความไม่สงบภาคใต้ ป่วนกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา 11:20 น. 11 ตุลาคม 2565 ที่กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะ พลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด หรือผบ.ทสส.แถลงภายหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถึงการเตรียมความพร้อม ดูแลรักษาความปลอดภัยการประชุมเอเปกว่า จากการติดตามข้อมูลทางด้านการข่าวของทหาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และมิตรประเทศ ยังไม่มีปัจจัยหรือสิ่งบอกเหตุที่จะเกิดเหตุร้าย แต่บางทีอาจจะมีผู้นำบางประเทศที่ปัจจุบันนั้นมีความขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้รับทราบข้อมูลแล้ว อีกทั้งยังได้ติดตามตัวผู้ที่มีขีดความสามารถและตั้งใจก่อเหตุที่อาจส่งผลต่อการเตรียมการ รวมทั้งการดูแลรักษาความปลอดภัยของสถานที่ แผนการปฏิบัติเรื่องของความปลอดภัย ตั้งแต่เครื่องบินเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศไทยได้เตรียมแผนรัดกุมร่วมกันกับทุกภาคส่วน ทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้ว โดยเฉพาะตำรวจและเหล่าทัพ ถือเป็นภารกิจที่เรานั้นต้องปฏิบัติขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการเนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศ เมื่อถามถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่ม ในประเทศโดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยประเทศเพื่อนบ้านนั้นพลเอกเฉลิมพลกล่าวว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีเพียงแนวคิดแต่ยังไม่มีพฤติกรรมก่อเหตุหรือสร้างความรุนแรง โดยเน้นการแสดงความคิดเห็นเป็นทางหลัก เพราะกลุ่มคนเหล่านี้ทราบดีว่าหากก่อเหตุรุนแรงแล้วเขาจะไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ แหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงระบุว่า ในการประชุมเตรียมการรักษาความปลอดภัยประชุมเอเปกของหน่วยข่าวทางการทหารและตำรวจนั้น กระทรวงการต่างประเทศได้แจ้งความคืบหน้าในการตอบรับเข้าร่วมประชุมผู้นำประเทศมหาอำนาจมาแล้วล่าสุดนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียยืนยันเดินทางเข้ามาร่วมประชุมส่วนนายสีจิ้นผิงผู้นำจีนอยู่ระหว่างการรอการยืนยันขณะที่นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายังยืนยันส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ หน่วยงานความมั่นคงยังประเมินกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนไหวในช่วงนั้นว่ามีหลายกลุ่ม แต่จะไม่นำไปสู่เหตุวุ่นวายและความรุนแรงส่วนใหญ่มีเป้าหมายแค่ต้องการแสดงตัวตนเท่านั้นทั้งนี้ได้ให้หน่วยงานข่าวจับตามองกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพิเศษ โดยเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวที่สุ่มเสี่ยง จะขึ้นมาก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นช็อกและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์กราดยิงศูนย์เด็กเล็ก จากเหตุการณ์10ตำรวจเอกปัญญาอดีตผบ.หมู่ปสภ.นาวัง ซึ่งถูกไล่ออกจากราชการและถูกจับกุมคดียาเสพติดกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว38คน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่6ตุลาคมก่อนที่10ตำรวจเอกปัญญา จะยิงปลิดชีพตัวเองพร้อมกับลูกเมีย ดังที่เป็นข่าวนั้นซึ่งล่าสุดนายฮายาชิโยชิมาสะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์การกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูประเทศไทยดังนี้ หลังเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูประเทศไทยเมื่อ 6 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น นายฮายาชิ โยชิมาสะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นได้ส่งข้อความถึงนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยมีข้อความว่า ผมตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์การกราดยิงซึ่งเกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวลำพูประเทศไทยเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวญี่ปุ่นข้าพเจ้าขออธิษฐานเพื่อผู้เสียชีวิตและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้บาดเจ็บและครอบครัวของพวกเขา ทั้งนี้ญี่ปุ่นจะยืนหยัดเคียงข้างประเทศไทย เราแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทย